คุกกี้ธัญพืชค่ะ คุกกี้ธัญพืช ใส่ลูกเกดด้วยเนาะ ถ้าจะกิน ถ้าดูถ้าดูถ้าดู มันจะมีอะตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องเอายกสูงๆไว้ มันจะมีตัวหนึ่งอยากกินขึ้นมาเชียสวัสดีก่อน เอามือมาก่อน เร็ว ขอมือก่อน มือ มือ อันนี้จะด้วยเหรอ เดี๋ยว ขอกินก่อนนะ ผ่านเอาเหรอ ไม่ผ่านกินเป็นเหรอ มาเป็นปะเปียก อืมใครจะกินเอามือมา มือ <laughs> มือเลียปาก อยากมากเลยเหรอ อืม อืมไหนขอมืออีกทีดิ มือ มือ อืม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 เอาหนุนหนุนขาไปอืม หนักไหมเออโอ้ยลูกอืม อืม คนเลี้ยงนี่ไม่ต้องอ้วนกันอะ หมาแย่งกินหมด ใส่อัลมอนด์ด้วยเนี่ยมีอัลมอนด์ด้วย อัลมอนด์ลูกเกด มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็อะไร งา อืม เนี่ย กดอัลมอนด์ไว้ก่อน มาทำไงได้กิน ทำไงได้กิน อืม มา อืม ไงอะ มือเลยมือมือมา มือมา <laughs> ตัวนั้นไม่ได้ของชอบเขาจะนอนเฉย อืมมาเอาตัวเมียเนี่ยไม่ได้เลยทุกอย่าง อืม อืม หอมไหมอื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 ม อืม กินไหมล่ะ มา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวก่อนดูที่พี่ผ่านจะกินไหม ถ้าไปวางเนี่ยเดี๋ยวไม่กินหรอก ไม่กิน มันไม่ใช่ของที่เขาจะกิน พี่ อืมมา หล่นละมือ <laughs> ไหนไหนมือใหม่ใช่มือมือ มือมือโอ้โหนี่มองมอง เขาจะโอ้ยกดอีกจิกด้วยอืม อืมอย่างเงี้ย ที่กินไก่กันไป กินไข่กินไก่พี่ผ่านคาบแล้วพี่พาดวางวางไว้ให้มา กินมันนะลูก อืมกินปะ อืม อืม อืมอืมอืมมือ มือ <laughs> แกล้งหมา แกล้งหมาค่ะ อืม คุกกี้ธัญพืชเนี่ยสองอัน คนได้กินนิดเดียว ต้องกัดอัลมอนด์ไว้ก่อน คนกิน ขอคนกินก่อนนะ เรื่องหมา หมาแย่งกินหรือคนแย่งกินอ่ะมันของคนนะเนี่ย อืม มากินสวัสดี สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดี มือ มือ มืออืม อืมอืมมือ มือ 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 มา ยังไม่ให้มือเลย เอามือมา ขอมือหน่อย <laughs> กดขูดเลย อ่ะ แล้วหาไม่กินอ่ะพี่ฟังเฝ้าไว้ชิ้นเดียวเลิกเลย ยัง เดี๋ยวก่อน เอามือมาก่อน ขอมือก่อน มีชิ้นสุดท้ายแล้ว อ่ะ จะกิน ขอเอามือมา เร็ว มือ อืม อื้อหือ จิก <laughs> ขวด อืม อันนี้พี่หมายไม่กินให้น้องนะ ขอน้องนะ ให้น้องนะ อืม อันนี้อันใหญ่ด้วย ต้องบัดดีอีกที เอามือมาอีกทีนึง มือ ขอมือ มือ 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 พี่ผ่านเอามือเหรอ พี่ผ่านจะกินเหรอ ของพี่ผ่านว่ะ อืม โอ้ย ไปอุตส่าห์ไปขโมยพี่ผ่าน อ่ะ พี่ผ่านนะ แล้วหนูก็เอามือมาแล้วหนูก็ไม่กินแล้วหนูก็คาบไว้ อ่ะ โอ้ย ลูกเอ้ย อ่ะ หมดค่ะ ธัญพืชสองอัน คนกินน้อยหนึ่ง นอกนั้น น้องหมาเอาไปเรียบเลย ไม่อิ่มด้วยนะน่ะ ดูทีหูกระดิกอยู่ <laughs> โอเคค่ะ <laughs> มนเก้าเก้าหนึ่ง ชาแนล ค่ะ